สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เป็นหัวข้อที่พี่นกเนี่ยเจอมาในช่วงสองอาทิตย์ที่ผ่านมาเชื่อไหมมันเป็นสถิติใหม่ มีคนมาพูดคำนี้กับพี่นกเนี่ยถึงสี่คนด้วยกัน เป็นสาวสามคน รวมถึงวันนี้นะคะที่พี่นกแบบอยากจะเอามาแชร์ในวิดีโอก็คือว่าพี่นกไปธุระในเมืองมาแล้วไปนั่งคุยกับเพื่อนมา ซึ่งเพื่อนเป็นผู้ชายเพื่อนก็พูดคำนี้ออกมาเหมือนกัน คือคำว่า อยากมีรักครั้งใหม่ที่ดีกว่าเดิม เพราะอดีตมันเคยเจ็บช้ำ อยากมีรักครั้งใหม่ที่ไม่ต้องเจ็บปวดอีกแล้ว กลัวเจ็บ กลัวเจ็บกับรักครั้งใหม่ อยากมีรักแต่กลัวเจ็บ คำถามคือ แล้วคุณจะมามองหาความรักทำไม เอ้า พี่นกไม่ได้พูดแบบกวนตีนอะไรอย่างงี้นะ <laughs> เออ พี่นกก็บอกว่า ถ้าคุณกลัวเจ็บอ่ะ คุณจะมามองหาความรักทำไม ทบทวนดีๆนะ มีความรักอะไรบ้างที่ไม่เจ็บ ความรักของพ่อแม่ที่มีต่อลูกคุณว่าเจ็บไหม ใครเคยเป็นพ่อแม่ จะรู้ว่าบางทีลูกทำบางอย่างให้เราน้อยใจอ่ะ เจ็บนะ เรากว่าจะโตมาอายุเท่านี้ทำให้พ่อแม่เสียใจมาเท่าไหร่อ่ะ ด้วยความไม่รู้หรือว่าความไม่ตั้งใจ เขาเจ็บนะ ถึงเป็นรักที่ไม่มีเงื่อนไขก็ตาม แต่ก็มีความเจ็บ รักเพื่อนเจ็บไหม แล้วรักแฟนอ่ะ จะไม่เจ็บหรอ พี่นกอยากให้เราทบทวนดูนะว่า การที่มีความรักเนี่ย รักแบบคู่รักอ่ะ ความเจ็บปวดอ่ะ มันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะตอนที่มีการเลิกลาหรอก คู่ที่รักกันมากๆ หรือว่าแต่งงานกันไป เป็นสิบยี่สิบปี เวลามีเรื่องอะไรเข้าใจกันผิดอ่ะ ก็เจ็บ ดังนั้นพี่นกก็เลยอยากจะบอกว่า ความรักกับความเจ็บอ่ะ มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่แล้วอ่ะ หากมีรักก็ต้องยอมรับความเสี่ยงว่ามันจะเกิดความเจ็บ ไม่ใช่ว่าเรากลัวเจ็บ กลัวเจ็บแล้วมองหารักที่ไม่ต้องเจ็บอีกแล้ว แฟนที่ดีที่สุดในโลกอ่ะ ก็สามารถทำให้เราเจ็บได้ เราเองอ่ะ คิดว่าตัวเองเป็นแฟนที่ดีที่สุดในโลก เป็นคู่รักที่ดีที่สุดในโลก ใครได้เป็นแฟนเนี่ย ดีโชคดี แล้วเราอ่ะ ยังการันตีตัวเองไม่ได้เลย ว่าขนาดว่าเราตั้งใจจะไม่ทำให้เขาเสียใจหรือเจ็บ เราอาจจะทำอะไรที่ เผลอไปก็ได้ พี่นกอยากให้มองอย่างนี้ว่า ในเกมกีฬา ในเกมกีฬานะคะ กีฬาทุกชนิดน่ะ มันสามารถเกิดการ อุบัติเหตุหรือเจ็บปวดได้ แต่นักกีฬานะคะ นักกีฬาเนี่ยเวลาเขาเล่นกีฬาแล้วเกิดอาการบาดเจ็บ สิ่งที่เขาทำคือไปรักษาพักตัว ร่างกายพร้อมกลับมาลงแข่ง ซีซั่นหน้า แต่ทำไมพอมันอยู่ใน Game of Love เกมของความรักเนี่ย คุณยังไม่หายเจ็บกับเกมเดิมเลย แล้วไม่ยอมไปพักรักษาตัวด้วย รีบหาคนใหม่เข้ามาแทน บางคนก็อยู่คนเดียวไม่ได้ บางคนก็อยากจะลืมคนเก่า บางคนก็รู้สึกเคว้ง ถ้าเกิดไม่ได้มีใครเข้ามาเติมเต็มในช่วงนี้ ก็ไปหาความรัก ทั้งๆที่ตัวเองขากระเพลกอยู่ มันก็จะกลายเป็น sequence ถัดมาคือหาใครก็ได้ที่มาเติมเต็มณช่วงเวลานั้นช่องโหว่ รูโหว่หรือว่าบาดแผลนั้นอะเอามาถม ถามว่าเคลียร์กับสิ่งที่ตัวเองต้องการไหมก็ยังไม่หรอก อาจจะไม่ได้รักเขาจริงๆด้วย แค่ต้องการให้เขาอยู่อยู่รอบๆเรา หรือว่ามีเขาอยู่ในชีวิตประจำวันให้มันลืมเรื่องเจ็บปวดเก่าๆ สุดท้ายความไม่เข้าใจเกิดขึ้น เพราะจริงๆคนเรามันไม่ได้คลิกกัน มันไม่ได้ตั้งใจจะสานสัมพันธ์กันด้วยความรักที่ดีค่ะ มันสานสัมพันธ์กันด้วยคนนึงอาจจะแข็งแรงคนนึงขาเป๋อยู่อ่ะ มันจะประคองกันยังไง นะมันก็เกิดความไม่เข้าใจเกิดความน้อยใจผิดใจเจ็บปวดใจ แล้วก็มาบอกว่าอยากมีรักแต่ไม่อยากเจ็บ มันเป็นไปได้เหรอ ในสองอาทิตย์ที่ผ่านมาพี่นกได้ยินคนคนพูดกับพี่นกอ่ะสี่คนด้วยกันอ่ะ มันเป็นอะไรที่ ไม่รู้อยู่ดีๆเหตุการณ์นี้มันมามาทำให้พี่นกได้ยินอยู่เรื่อยๆจนทำให้พี่นกมานั่งคิดเนี่ยแหละค่ะแล้วก็มาแชร์เป็นวิดีโออยากจะมาถามกันนะคะกับผู้ติดตามที่อยู่ในช่องพี่นกว่ามันจริงเหรอคะว่าความรักแบบที่ไม่เจ็บอ่ะมี มีจริงเหรอ แล้วถ้าเราจะรัก เราจะไม่ทำใจยอมรับเหรอว่าการเจ็บมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้เป็นธรรมดาของความสัมพันธ์ เราอะบางทียังทำให้ตัวเองผิดหวังเลย เคยไหมอะผิดหวังในตัวเอง แล้วทำไมคุณถึงคิดว่าคนหนึ่งคนที่แบบเกิดมาจากที่อื่นที่เพิ่งมารู้จักคุณแค่หนึ่งเดือนสองเดือนหนึ่งปีห้าปี เขาจะรู้จักคุณดีกว่าตัวคุณที่โตมา สามสิบสี่สิบ ปีแล้วอะ คุณยังผิดหวังในตัวเองเลยบางทีคุณก็ไม่เข้าใจในตัวเองแล้วคนที่เพิ่งเข้ามาในชีวิตคุณไม่กี่ปีอะเขาจะมีความสามารถเข้าใจคุณทุกอย่างเป็นไปได้หรอ บางทีเขาไม่ได้ตั้งใจแต่เขาทำให้คุณเสียใจเจ็บใจน้อยใจ บางทีนะบางเนี่ยหนึ่งในสี่เนี่ยกลัวเจ็บถึงขนาดที่ว่า โยงไปที่อดีตแล้วก็ แค่ผู้ชายแบบทำอะไรที่ ทำให้เขาไม่เข้าใจอ่ะ ซึ่งผู้ชายเจตนาดีอ่ะก็คือผู้ชายแบบ เป็นคนเรียบร้อยแล้วก็ตั้งใจว่าถ้าเกิดหมดช่วงโคโรนาไวรัสเนี่ยจะไปหาที่เมืองไทยฝรั่งอะนะคะ แต่บังเอิญว่าผู้หญิงเคยมีประสบการณ์เจ็บมาก่อน คราวนี้พอเจอกันไม่ได้สักที การแชทมันก็เหมือนจืดจาง ไม่รู้จะคุยอะไรแล้ว หรือว่าแบบเหมือนมันฝืนๆ ก็มาคิดเล็กคิดน้อยตายแล้วเขาเบื่อเราหรือเปล่านู่นนี่นั่น วิคนนี้กลัวเจ็บ กลัวเจ็บ ถามว่าอยากจะอยากจะแบบเปิดใจมากกว่านี้ไหม อยาก เขาเป็นคนน่ารักมากเลยนะ แต่แบบกลัวเจ็บ กลัวเจ็บ เฮ้ยเนี่ยพี่นกถึงบอกว่าเฮ้ยในเกม ในเกมกีฬา คุณ คุณรักการต่อยมวยอ่ะ คุณรู้ว่าขึ้นเวทีคุณโดนต่อยอ่ะ แต่ทำไมคุณยังเล่นกีฬานั้นน่ะ เพราะคุณรู้ว่าความเจ็บปวดมันจะเกิดขึ้นแต่คุณรับมือมันได้ไง แล้วทำไมความรักอ่ะ คุณมันเป็นเกมกีฬาที่คุณจะไม่ยอมเสี่ยงอะไรกับตัวเองเลยเหรอ งั้นก็ยืนอยู่ตรงมุม ไม่ต้องทำอะไรเลย แล้วมันก็จะไม่มีความรักหรือว่าเกม เกม เกม of love ดีๆเกิดขึ้นน่ะ นักมวยเอ้ยนี่ พูดถึงนักมวยนะ ถ้ากลัวเจ็บอะ ขึ้นไปบนเวทีทำอะไร ไม่กล้าต่อยกัน ต่อยแยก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 อย่างนี้เหรอ ไม่ใช่ว่า อ่ะ กีฬาบาสเกตบอล กีฬา กีฬาทุกอย่างอะ เทนนง เทนนิส วอลเลย์บอล เจ็ตสกี อะ เท่าที่นึกออก มีอะไรบ้างไม่เจ็บ ถ้าเขากลัวเจ็บเขานอนอยู่บ้านแล้ว ความรักเหมือนกัน ถ้ากลัวเจ็บก็อย่ารักเลย ถ้ากลัวเจ็บอย่ารัก เพราะคำว่ารักเนี่ย มันเหมือนเอาใจอะ ไป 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 ไปเปิดออกมา ให้ ให้คนสามารถเข้ามา เอ่อ ดูแลรักษามันได้ แล้วบางทีอ่ะ การดูแลรักษาบางทีมันดูแลผิดอ่ะ มันก็อาจจะเจ็บปวดได้ เออ พี่นกก็เลยอยากจะบอกว่า เรามองว่าความเจ็บอ่ะ มันเป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นได้ดีกว่า ในเมื่อว่าเรารู้อยู่แล้วว่ามันสามารถเกิดขึ้นได้ เราก็จะได้มองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา แล้วก็เราจะได้ไม่ต้องกลัวในเกมความรักอีกต่อไป ความรักเป็นเรื่องดีค่ะ พี่นกเชื่อนะว่ารักคือสิ่งที่ดีอ่ะ ทำให้แบบ เออ ยก ยกจิตใจเรารู้สึกมันดีต่อใจอ่ะ แล้วมันก็ทำให้วันน่าเบื่อธรรมดาธรรมดาของเราเนี่ย พอมีใครสักคนเข้ามานะมันดูแบบดูสดใสดูดีใช่ไหมน่ะ เห็นไหม แล้วคุณจะมากลัวทำไมแค่ความเจ็บ เจ็บแค่ไม่กล้าที่บอกเขา เจ็บ คือกลัวเจ็บไง ก็เลยไม่กล้าที่จะโชว์ความรักออกไป เท่าที่ควรแบบกักตัว อ่า ก็เหมือนนักมวยกักตัว มันก็ไม่ได้ต่อยกันสักที มันก็เป็นมวยคู่ที่ไม่สนุกอะค่ะ นึกออกไหมคะ มันเป็นมวยคู่ที่ไม่สนุก หรือแบบนักกีฬาเจ็ตสกีแล้วกลัวตกน้ำอะไรเงี้ยไปจะไปขี่ทำไมอ่ะไปขี่ บี เอ็ม เอ็กซ์ อยู่บ้านดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยอืมนะคะ วันนี้นะคะเป็นคลิปแบบว่าพลังงานสูงมากเพราะว่าอยากจะมาแชร์แล้วนี่ก็ดึกแล้วด้วย หวังว่าคลิปนี้นะคะ สาวๆช่องพี่นกเนี่ยลองมาแชร์ในคอมเมนต์กันแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างว่า มันมีด้วยเหรอคะความรักที่ไม่เจ็บ ตอนเนี้ยเท่าที่พี่นกมองออกขนาดรักที่ไม่มีเงื่อนไข รักที่บริสุทธิ์ที่สุดคือความรักของพ่อแม่ เขารักเราแต่พี่นกก็เป็นแม่คนหนึ่งอะที่รักลูกอย่างไม่มีเงื่อนไขอะบางครั้งยังเจ็บกับสิ่งที่ลูกทำเลย แต่ลูกทำไปด้วยความไม่ตั้งใจ เรารักเขาแบบไม่มีเงื่อนไข แต่เราห้ามไม่ได้ว่ามันจะมีเหตุการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจเราบางทีเราน้อยใจลูกอะไรเงี้ยก็มีนะคะ ดังนั้นทุกความรักอะความเจ็บมันสามารถเกิดขึ้นได้ มันอาจจะเป็นเรื่องความผิดหวังน้อยใจ ไม่เข้าใจการเข้าใจผิด มันก็เจ็บใจแล้ว คู่รักที่ดีที่สุดในโลกอยู่กันจน ยี่สิบสามสิบ ปี ก็ไม่ใช่ว่าการันตีว่าเขาจะไม่เจ็บปวด จากสิ่งที่ทำต่อกัน เหมือนลิ้นกับฟันไงคะ อยู่กันไป สามสิบสี่สิบ ปี ก็เหมือนลิ้นกับฟัน มันก็ต้องมีกระทบกระทั่งกันบ้าง ก็เกิดสิ่งนี้อยู่ดี การที่เรามองหารักดีๆ รักที่ไม่มีวันเจ็บปวดอีกแล้ว พี่นกมองว่ามันเป็นอุดมคติเกินไป มัน มัน มันไม่น่าจะมีได้อะค่ะ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะ วันนี้ดึกแล้วที่อิตาลี ก็เจอกันคลิปหน้า เอาไว้มาแชร์กันใหม่นะคะ ในมุมมองของความรัก บ๊ายบาย